นี่ทั้งหมดนี่เป็นหลักเบื้องต้น ที่ต้องรู้ไว้เป็นเบื้องต้น นับตั้งแต่ว่าจะทำได้ในทุกหนทุกแห่งนะ ก็จะทำตามแบบนี้จะกำหนดอย่างนี้จะกำหนดอะไรก็จะกำหนดให้มันรู้ว่ามันเป็นอย่างไร จนรู้จักแยกให้เห็นว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นรูปอย่างไรเป็นนามอย่างไรเป็นขันธ์ห้าอย่างไร เกิดดับอย่างไรไม่เที่ยงอย่างไรเป็นอนัตตาอย่างไร นี่มันจะจางคลายจนดับ ของมันเอง ขอแต่เห็นความไม่เที่ยงให้เพียงพอเท่านั้น มันจะจัดการของมันเองจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดปล่อยวางไปเอง นี่เรียกว่าลัดสั้น แบบลัดสั้นนะแต่ยังพูดกันได้ชั่วโมง ถ้าสั้นกว่านี้ถ้าสั้นกว่านี้คำเดียวพูดคำเดียวนะมันเป็นเรื่องพิเศษ เป็นเรื่องของบุคคลพิเศษเหตุการณ์พิเศษเช่นว่า คนเขาไป เฝ้าพระพุทธเจ้ามีเรื่องมีราวกับพระพุทธเจ้าตรัสสองสามคำบรรลุมรรคผลไปเลยนั่น เพราะนั้นมันพร้อมแล้วมันพร้อมมาอย่างมาหลายอย่างแล้วในจิตใจของเขาพร้อมมาอย่างมาหลายอย่างแล้วมันมันมันงอมเออมันหามมันหามมันจวนจะหล่นอยู่แล้ว พอไปสะกิดนิดเดียวมันก็หล่น หมายความว่าคนเหล่านั้นมันผ่านชีวิตมามากแล้วผ่าน ความขึ้นความลงความได้ความเสียความทุกอย่างที่เป็นคู่คู่มามากแล้ว มันจวนจะหล่นอยู่แล้ว ถ้าอย่างนี้สะกิดนิดเดียวมันก็หล่น อย่างนี้เราไม่เรียกว่าลัดสั้น <laughs> มันจะหล่นก็มันเองอยู่แล้วไม่ได้ทำไม่ต้องทำ มันลัดสั้นเกินไป ฟังพระพุทธเจ้าพูดแต่ตรัสสองสามประโยคมันก็หลุดพ้นแล้วนั่นมันหามมันจะหล่นอยู่แล้ว มันจะสุขอยู่แล้ว เอาว่าลัดสั้นเนี่ยคือว่าเราจะไม่ทำสมาธิจนถึงกับเป็นฌานเป็นอะไรแล้ว มีสมาธิพอสมควรแล้วจิตกำหนด ในสิ่งต่างๆที่จะต้องกำหนดกำหนดลมกำหนดลักษณะของลมกำหนด เกิดดับของลมไม่เที่ยงของลมอนัตตาของลม กำหนดเบญจขันธ์ที่หาพบได้เนื่องอันอันเนื่องอยู่กับลม เมื่อเบญจขันธ์ที่สำคัญที่สุดคือเวทนาขันธ์ถ้าเห็นความไม่เที่ยงของเวทนาขันธ์แล้วก็รอดตัว เพราะว่าสิ่งต่างๆมันไปรวมอยู่ที่เวทนาขันธ์ให้หลงรักก็รักเป็นบ้าเลย ให้หลงเกลียดหลงโกรธโกรธเกลียดเป็นบ้าไปเลย ถ้าพบความไม่เที่ยงของเวทนาขันธ์ อนัตตาของเวทนาขันธ์ แล้วเรื่องมันก็จบได้ หลุดพ้นและปล่อยวางได้ด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าลัดสั้นลัดสั้นระบบลัดสั้น มีเพียงสองสามขั้น ทำจิตเป็นสมาธิพอสมควรแล้วกำหนดลมหายใจจนเห็นความไม่เที่ยง ต่อไปนั้นต่อจากนั้นมันจัดการของมันเองนี่เรียกว่าลัดสั้น ถ้าไม่ลัดสั้นทำสมบูรณ์แบบตามหลักอานาปานสติ ต้องทำสี่หมวดหมวดละสี่ขั้น สิบหกขั้น อย่างอย่างที่เรียกว่าตึงเครียดมากอย่างที่เรียกว่ามันเป็นเป็นจริงเป็นจังอะไรมาก ในแต่ละขั้นยังมีปัญหาแฝงอะไรอยู่หลายอย่าง นั่นแหละสมบูรณ์แบบ เช่นไปกำหนดรู้จิตทุกชนิดบังคับจิตทุกชนิดในหมวดที่สามของจิตตานุปัสสนานี่เราไม่ต้องทำหรอก เพราะเราไม่ได้ต้องการอย่างนั้น แต่ถ้าเขาจะเป็นโยคีสมบูรณ์แบบเป็นพระอรหันต์ประเภทอุปโตภาคะวิมุตติแล้วเขาก็ต้องทำฮะ ถ้าเขาต้องการ แต่ที่นี่เขาฉลาดเป็นอุคติตันยูเป็นวิปัจจิตันยูบุคคลเฉลียวฉลาดอย่างยิ่งเขาไปทำง่ายๆเลย เขาจะได้หมดทุก ทุกขั้นตอน ครบบริบูรณ์ทั้งชุดโดยในเวลาอันสั้นก็ได้นั่นไม่ใช่เรา เราเป็นคนโง่ คลานงุ่มง่ามอยู่ในนาเนี่ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้ ก็เลือกเอาเท่าที่มันจะเหมาะแก่เรา แต่เท่านี้มันก็พอแล้วพอกินแล้วป้องกันโรคประสาทไม่ต้องเป็นโรคประสาทให้อายแมวนะ เราจะมีสติสัมปชัญญะเร็วๆไม่ทำผิดพลาดในการงานไม่หลงรักไม่หลงเกลียดเร็วเกินไป เรื่องกิเลสนั้นมันเป็นเรื่องเร็วเหมือนสายฟ้าแลบ ถ้าสติไม่พอกิเลสมันเอาไปแล้ว จิตนี่เหมือนกันถ้าบังคับมันไม่ได้มันก็ไปตามกิเลสนะเพราะว่ากิเลสบังคับจิต สติปัญญาไม่ได้บังคับจิตมันไม่มีใครที่ไหนบังคับจิตมันก็คือสมบัติของจิตเอง จิตมีสมบัติอยู่สองชนิดคือกิเลสกับโพธิ เมื่อใดกิเลส ครองจิตก็พาไปเป็นกิเลส เมื่อใดโพธิครองจิตก็ดึงจิตมาสู่ฝ่ายนี้ฝ่ายที่อยู่เหนือกิเลส ที่การฝึกหัดอย่างที่ว่านี่เป็นการฝึกหัดให้จิตมาอยู่ฝ่ายโพธิอยู่กับโพธิมีสติมีสมาธิมีปัญญา นั่นหน้าหัวที่ว่าไม่มีตัวตนบุคคลอะไรที่ไหน มีแต่จิตกับสมบัติของจิตมันก็ยังทำกันได้ ให้รู้ความจริงข้อนี้จะได้หายโง่ เป็นกอขอกอกาของเรื่องสมาธิที่ต้องรู้กันก่อน มิฉะนั้นมันก็จะโง่ลึกเข้าไปอีก ยิ่งกว่าไม่ทำซะอีก เอาละเป็นอันว่า อาตมาได้พูดเรื่องเรื่องอธิบายเรื่องสมาธิวิปัสสนา ระบบลัดสั้น พูดแล้วนะว่าระบบลัดสั้น ไม่ใช่ระบบสมบูรณ์แบบ แม้แต่ระบบลัดสั้นก็พูดเพียงเรื่องแรกเรื่องเดียวคือการกำหนดเกี่ยวกับลมหายใจ ทีนี้ยังมีระบบเกี่ยวกับอิริยาบถทั้งหลายอีกหลาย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 หัวข้อเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มากมาย ลึกซึ้งมันเป็นเรื่องอิริยาบถมีเคล็ดมีเทคนิคที่จะ ปฏิบัติและควบคุมตามแบบของอิริยาบถ ไว้พูดกันวันหลัง วันนี้มันมันสมควรแก่เวลามันรู้สึกเหนื่อยจนจนจนใช่ว่าต้องฝืนพูดแล้ว ถ้าใครสนใจ อยากจะได้จริงๆจดไม่ทันจำไม่ทันก็ไปขอเทปเปิดฟังสิสิ ขอเทปเปิดฟัง หรือไม่ใช่จะขายเทปนะ คุณไปซื้อเทปเปล่ามาขออัดจากท่านปรีชาสิ โรงหนังเอาไปฟังที่บ้านสิ ฟังสามสิบเที่ยว ไม่เข้าใจไปโดดน้ำตาย ละ การบรรยายถึงที่สุดนะ ขอยุติการบรรยายในวันนี้ ว่าจะเพียงเท่านี้ เปิดโอกาสให้พระคุณเจ้า ได้สวดบทพระธรรมคณะสาธยาย สร้างสมกำลังใจเพื่อการปฏิบัติธรรมะอย่างเข้มแข็งสืบต่อไป